สำบายดีพี่น้อง พ้อกันอีกแล้วครับคือเก่าเหมือนเดิมครับ ได้เวลาแล้ว ทีมงานจัดเตรียมที่วางสิ่งของลงเวทีแล้วพี่น้องครับ เบิ่งระดับแมวสิอยู่ไสครับ บีบให้สุด อาจจะใส่พอหน่อยบ่ ออกได้อีกบ่ล่ะ ตั้งได้บ่ บ่ อืม เขานี่เราเขาตึกห้างเลยล่ะเนี่ย จำกัดให้ก็ไม่ขีดไฟ จำกัดปานไม่ขีดไฟวะ เบิ่งแหน่พี่น้องหม้องอยู่หม้องเซา จำกัดปานไม่ขีด อย่าเกาหัว อย่าเกาหัว
ตาตู้ลำโพงมันวิ่งขึ้นไปมาได้ ถ้าว่าท่าน รถคันนี้ไปยุ่งหลังก็ไม่ได้เดี๋ยว ปล่อยเวทีออกมานั่นนะ
ถอยมารถเอาใส่เอาอัน
เอาไว้แบบ
เครื่องปั้นไว้พี่ติ
ต่อไม่มีเลยนะ งามเลย
โอ้ ลำโพงติดเสา โอ้ย พี่น้องเอ้ย พื้นที่มาจำกัดให้ก็ อิหยังแท้ เออหาเหลี่ยมลงเบิ่งบัดนี้ โอ้ย พอดีจำกัดคักแน่เด้พี่น้องเอ้ยบัดนี้เอา พอหมอดมาฮอดแล้ว พอดีเจ้ย เขาเหลี่ยมพุ่นล่ะ ว่าสิปลูกอยู่ก็เลยว่าบ่บ่กวนดอกครับ เข้านี่ก็ได้เด้อเฮ้ย เออ นี่เลยจอดแม่ม เอาล้อใส่นี่เลยเนี่ย อย่ามาเนี่ย ไปทางพุ่นก็สิ เดี๋ยวลงพุ่น คิดว่าสิจอดนี่ได้เลยเนาะ พื้นที่ ดันสุดๆแล้ว ถนนสุรินทวงศ์พี่น้องทางไปฉะเชิงเทราครับ เส้นนี้ก็เลี้ยวกลับเข้าไปทาง มีนบุรี ทางมีนบุรี นี่ก็เต้นนักแสดงก็สิอยู่ทาง หนทางพี่แหละครับนี่ มองอยู่มองกลาง มีลมเลย มีลมแรง โลตัสมินบุรีถนนสุรินทวงศ์มินบุรี โลตัสเปิดก็จะได้เขาไปย่างในโลตัสนี่มั้ง เจ้าขายหยังให้ขายไก่ย่างบ่ ไม่หยัง ปลูกผ้า กันแสง นี่เขาหมอดมาหอดตะเวนพี่น้อง
อันนี้งานของผู้ใดของ
ฮะ
เสียกำนันแก่บ่
แต่ว่าเขาก็เคยมาลงหลายวงแล้วล่ะ
ก็บ่ถือว่าแคบก็ยังว่าโอเคอยู่
เออ อายุรถ
ใครกว่าอยู่อั่นวัดทุ่งศรีกันอยู่ดอก
เออแต่ว่ารถนี่เขาไปทางในพุ่น
อืม
จอดทางในพุ่น ที่ก็นั่นอยู่แต่ว่าก็มีปัญหาเนี่ยแต่หม่องแต่ แต่รถรถ เอฟ ซี พี่น้องแฟนคลับขันเบิ้งอยู่นี่ก็คือบอกต่อๆกันไปครับ ท่านเต้นอยู่ดีๆท่านต้องลุกไปเอารถออกจากสถานที่ก่อนหกทุ่ม
นั่นแหล้ว
ไม่อย่างนั้นจะโดน ปรับ คันละสามร้อย
ให้เวลาเท่าใดบัดนี้
ต้อง เขาใส่
เวลาเวลา
เอ่อเวลาก็อยู่ประมาณหกทุ่มเด่นนะครับแต่ว่า
อัน บ่หมายถึงว่าเวลาจอดรถแล้วก็
หกถึงหกทุ่มครับ
คือต้อง
ท่านมาเที่ยวงานหลังจาก
ถือบัตรอะ
ฮะ
ต้องถือบัตร บ่ถือบ่ได้
แต่ว่าของเขานี่มีบัตรอันนั้นอยู่มัดเหมาไว้อยู่ เหมาจอดรถ คันละสามร้อยเดี๋ยวนี้ให้ของเขาเนี่ย
ไหน
นี่แหละ
เพิ่นเคลียร์แล้วบ่
เออ ร้อยใบ
ร้อยใบก็ ก็รวมรถเฮานี่นำแล้วมั้งร้อยใบ
งาน สามหมื่นเหรอ
โอ้ที่ว่าเขาถามว่าวันที่ สิบสาม
ไม่คนละวันคนละวัน
อ้าว อันนั้นงานหยังซั้นบัดนี้
อันนั้นของงานมาเดียวอีกอันนึงอีกคือกันอีก
แย่
เอาอันละบอกต่อๆกันไปพี่น้องครับ แต่เป็นไปได้ที่สุดก็คือมาแท็กซี่มาโดยสารดีกว่าพี่น้องเพราะว่าทางมันสะดวกสบายเยอะครับ แท็กซี่เขาจะได้เที่ยวแบบ สบายๆเนาะเอาคลิปนี้ไว้สักนิดสักค่อยพี่น้องพอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สำบายดีพี่น้อง